ถ้าซานต้ามีจริงซานต้าต้องใช้ Data อะไรครับถึงจะทำภารกิจแจกของขวัญได้สำเร็จ ลองจินตนาการกันดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นซานต้าคุณต้องใช้ Data อะไรถึงจะแจกของขวัญให้ถูกใจกับเด็กๆทั่วโลกอย่าว่าแต่เด็กๆเลยครับแค่ซื้อของขวัญให้ภรรยาคุณว่ามันยากแค่ไหนซื้อไปปุ๊บก็ไม่ถูกใจทีนี้ซื้อของขวัญให้ลูกยังว่ายากเลยเนาะลูกคนอื่นยากแค่ไหนครับแล้วนึกถึงหัวอกซานต้านะเด็กทั่วโลกมีเป็นร้อยล้านคนทำอย่างไรซานต้าถึงจะสามารถให้ของขวัญในคืนวันคริสต์มาสแล้วเด็กทุกคนที่เปิดกล่องมาแบบอยากได้เลโก้อยากได้ปืนอยากได้นู่นนี่นั่นแล้วตรงใจกับเขาอะครับวันนี้ครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก realsmart Academy จะมาลองชวนทุกคนคิดตามครับว่าถ้าเราเป็นซานต้าเราต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้างล่วงหน้าเพื่อที่ว่ามาถึงเนี่ยคริสต์มาสจะมาถึงเนี่ยเราจะได้เตรียมการทำภารกิจในค่ำคืนเดียวนะครับไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยแจกของขวัญให้เด็กทั่วโลกได้สำเร็จ ก่อนจะเข้าไปซานต้านะครับวันก่อนลูกชายขอมือถือมาไม่ต้องซานต้าเลยครับลูกเข้า Lazada นะครับลูกผมเลือกเลยอ่าแล้วก็ capture มาให้ดูนะครับตอนเช้าๆมึนๆอยู่แล้วก็บอกว่าพ่อครับอย่าลืมส่งรูปปืน sniper นี้ให้ซานต้าด้วย capture ไว้แล้วจะได้ไม่ผิดรุ่นนะอย่างนี้ถ้าซานต้าได้แบบนี้รับรอง personalize แน่นอนทีนี้เวลาเราตั้งคำถามในการเก็บ Data นะครับสำหรับซานต้าเนี่ยผมจะแนะนำสามคำถามที่คุณต้องตั้งคำถามแรกครับเราจะแจกของขวัญให้ใครแจกให้ใครเด็กๆกว้างไปครับเด็กที่ไหนเด็กไทยเด็กลาวเด็กอเมริกาเด็กแคนาดาเด็กอเมริกาเด็กแคนาดามีความต้องการเหมือนเด็กไทยเหรอครับและเด็กอินเดียเด็กจีนมีความต้องการเหมือนกันไหมถ้าไม่เหมือนกันเราแยกเด็กเป็นประเทศประเทศก่อนไหมหรือจะแยกตามภาษาหรือจะแยกตามวัฒนธรรมพอเราแยกเด็กได้เราก็แยกวัยของเด็กครับศูนย์ถึงสามเดือนยังพูดไม่ได้ได้อะไรไปอย่างมากก็แค่ยิ้มหรือว่าร้องไห้แต่ถ้าโตกว่านั้นเริ่มพูดได้แล้วเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งกลุ่มเนาะศูนย์ถึงสาม สามถึงหก หกถึงเก้า เก้าถึงสิบสอง สิบสองถึงสิบห้า หนึ่งคือแยกพื้นที่ที่เขาอยู่อาศัยสองคือแยกตามช่วงอายุสามคือแยกเพศเด็กผู้ชายอาจจะอยากได้ปืนเด็กผู้หญิงอาจจะอยากได้ตุ๊กตาสี่แยกตามพฤติกรรมเช่นเนาะเราแยกมาแล้วประเทศไทยเด็กกรุงเทพสามขวบถึงหกขวบเด็กผู้ชายอยากได้ปืนนะเลโก้อ่ะอยากได้เลโก้พฤติกรรมคือเด็กที่ชอบประดุงประดิษฐ์เนี่ยเลโก้เด็กที่ไม่ชอบชอบศิลปะอาจจะชอบสลามนะครับเป็นของเล่นเด็กอีกรูปแบบหนึ่งเมื่อคุณเอากลุ่มเป้าหมายซึ่งก็คือเด็กเนี่ยมาตั้งเอาไว้ว่าเอ้ยเด็กแต่ละประเทศแต่ละช่วงแต่ละวัยเขาต้องการอะไรบ้างคุณก็ควรจะเริ่มเก็บ Data ล่วงหน้าหนึ่งปีสองปีครับแล้วคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าเด็กในประเทศไทยนะที่มีอายุ สามถึงหก ขวบเนี่ยส่วนใหญ่นะจะชอบของเล่นประมาณนี้ถ้าเป็นเด็กชายเนี่ยเอาอันนี้ไปเนี่ยโอกาสในการถูกใจสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อเลโก้เนี่ยน่าจะถูกใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อเลโก้แบทแมนสำหรับเด็กสามขวบไม่ถูกใจหน้ากล่องเลโก้เขาเลยมีช่วงอายุไงว่าอันเนี้ยเหมาะกับเด็กอายุไหนเขาวิเคราะห์วิจัยมาแล้ว คำถามข้อที่สองครับคือแจกอะไร ข้อแรกคือเราหากลุ่มเป้าหมาย ข้อที่สองเรามาคิดก่อนว่าเราจะเอาอะไรไปให้เด็กไทย สามถึงหก ขวบที่เป็นผู้ชาย มีพฤติกรรมชอบประดิษฐ์คิดค้นเลโก้ใช่ไหม และเลโก้ยังมีหลายรูปแบบอีกเลโก้แบบไหนเลโก้แบบเป็นเซตซีรีส์หรือเลโก้แบบอิสระคลาสสิก ดังนั้นการแจกอะไรเนี่ยแปลว่าคุณจะต้องเตรียมของขวัญให้เด็กทุกที่ทั่วโลก แล้วคุณจะรู้ได้ไงครับว่าของที่คุณเตรียมมันตรงใจกับเขา นี่แหละครับที่มันมีฟังก์ชันเขาเรียกว่า wish list สมมุติว่ามีเด็กคนหนึ่งนะเข้ามาในเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ของซานต้าเด็กเข้ามาเลือกของเล่นเสร็จปุ๊บแล้วเด็กก็ add เลยว่าฉันอยากจะได้ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเป็นแบบนี้จริงซานต้าทำงานง่ายเนาะเด็กเขาเลือกแล้วว่าอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับหนึ่งแพงไปอันดับสองพอไหวซานต้าต้องซื้อของแจกเยอะนะพอได้แต่ในชีวิตจริงครับถ้าเว็บไซต์นั้นมันไม่มี wish list แล้วซานต้าสามารถแอบส่องดูได้ว่าเด็กคนนี้ชอบเข้าไปในเว็บไซต์สมมุตินะ Lazada หรือ Shopee แล้วก็ชอบ search keyword คำนี้เล่นของเล่นคำนี้อยากได้รูบิกอยากได้ตัวต่ออยากได้จิ๊กซอว์อยากได้ชุดตุ๊กตาถ้าซานต้าเห็นข้อมูลตรงนี้และซานต้าเอาข้อมูลของเด็กที่อยากจะได้รูบิกไปให้เด็กที่อยากได้ตุ๊กตาเด็กได้ของขวัญแต่เด็กจะไม่ถูกใจครับดังนั้นการเอาของขวัญไปให้กลุ่มเป้าหมายแบบที่เขาถูกใจเราเรียกว่า personalize นะยุคนี้เขาบอกว่า personalized marketing เนี่ยมาแน่นอนอันนี้คือ personalized gifting ครับคือการแจกของขวัญถูกใจตามแต่ละบุคคลคุณลองมีหลานดูสักห้าคนแล้วกันแค่หาของขวัญให้หลานห้าคนยังยากมากๆเลยเพราะคุณต้องเดาใจดังนั้นซานต้าจะต้องเก็บข้อมูลจนเข้าใจกลุ่มเป้าหมายหลานคนนี้ชอบยี่ห้อนี้หลานคนนี้ชอบของเล่นแบบนั้นหลานคนนี้ชอบเล่นแบบนี้แล้วคุณก็จะเริ่มแจกของขวัญได้ซึ่งห้าคนรวบรวมข้อมูลไม่ยากหรอกครับแต่ซานต้ากำลังแจกของขวัญเป็นล้านคนการรวบรวมข้อมูลแบบนี้เราต้องใช้ Big Data และถ้าไม่มีข้อมูลส่วนบุคคลทำไงครับเราก็ซานต้าก็ใช้เครื่องมือที่เราเรียกว่า Social Listening ซานต้าก็เริ่มฟังแล้วครับภาษาไทยเด็กไทยเนาะเอ๊ะเด็กไทยเขาไม่พิมพ์นะคุณมิ้นเราก็ไปฟังกันในห้องที่ผู้ปกครองรวมกลุ่มกันหาของขวัญให้ลูกอะไรดีแล้วก็ดูว่าผู้ปกครองซื้ออะไรให้ลูกส่วนใหญ่เราเดาทรงว่าพ่อแม่น่าจะรู้ใจเด็กๆน่าจะซื้อของได้ถูกต้องหรือว่าถูกใจ ข้อที่สามสำคัญมากเลยครับคือแจกยังไงถ้าเป็นแบบนี้จริงๆซานต้าคนเดียวคงจะเอาไม่อยู่ครับไม่ต้องเอาทั่วโลกอะเอาแค่ทวีปเอเชียก็พอครับแต่ว่าซานต้าต้องมีมากกว่าหนึ่งคนดังนั้น Data ในการบริหารจัดการคือซานต้าต้องมีระบบ Santa Management ครับต้องแยกแล้วว่ามีทั้งหมดหนึ่งร้อยคนหนึ่งคนดูแลพื้นที่เท่าไหร่นึกถึงพนักงานของ Flash หนึ่งคนที่ควบคุม Area Manager เนี่ยเขาต้องดูพื้นที่เท่าไหร่บ้างสองครับต้องมีระบบเรียกว่า Routing Management จะไปเมืองไทยกับไปญี่ปุ่นตอนเที่ยงคืนแต่ว่าเที่ยงคืนของไทยอ่ะญี่ปุ่นยังไม่เที่ยงคืนนะเวลามันไม่ตรงกันเที่ยงคืนของเรามันคือเที่ยงวันของอเมริกาต้องบริหารจัดการว่าเดี๋ยวไป ไทยเสร็จแล้วก็ไปสิงคโปร์วนไปมาเลนะ วนในโซนเดียวกัน Routing Management เนี่ยจะช่วยให้การบริหารจัดการเส้นทางการแจกของมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าเขารู้เลยนะว่าเด็กที่ได้ของขวัญเนี่ยเป็นเด็กดีนะ เด็กดีเนี่ยอยู่ในย่านสมมตินะ ย่านชานเมืองนะครับจะบ้านเล็กบ้านใหญ่คอนโดคอนโดก็ตามแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาจะวิ่งไปตามบ้านก่อน แล้วไปคอนโดจะได้ไป drop off ที่เดียวตรงส่วนนิติบุคคลจะได้บริหารจัดการได้ง่ายขึ้น เราเรียกว่า traffic management หลายคนบอกทำไมต้องมี traffic ด้วยอะทำไมต้องมี data เรื่อง traffic ก็ซานต้ามันก็มาแบบบนฟ้ากวางเรนเดียร์แล่นลงมาไม่ใช่เหรออ้าวแล้วเครื่องบินที่มันแล่นอยู่บนฟ้า คุณว่าเขามีการบริหารจัดการจราจรบนอากาศไหมเครื่องบินยังมีเลยครับ และทำไมซานต้าจะไม่มี ดังนั้นถ้าซานต้าจะต้องเดินทางพร้อมๆกันในคืนเดียว ใช้ซานต้าทั้งหมด สองแสน คนกระจายทั่วประเทศ ต้องมีการบริหารจัดการการจราจรตาม routing แปลว่า Data ข้อที่สามเนี่ยนะครับ เป็น Data ที่เกี่ยวข้องกับ Traffic เกี่ยวข้องกับ Geography เกี่ยวข้องกับอากาศนะถ้าอากาศไม่ดีหิมะตกฝนตกเดินทางก็ลำบาก ดังนั้นเราจะมาสรุปกันนะครับว่าในเทศกาลคริสต์มาสเทศกาลแห่งความสุขนี้ ถ้าซานต้ามีจริงเขาต้องใช้ Data อะไรบ้างในการทำภารกิจให้สำเร็จ หนึ่ง Data เกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายครับคำถามที่ผมบอกไงว่าแจกใคร กลุ่มเป้าหมายเป็นใคร อายุเท่าไหร่ ชอบอะไร เพศอะไร สนใจเรื่องไหน สอง Data ที่เกี่ยวข้องกับของขวัญที่จะเอาไปแจกกลุ่มเป้าหมายครับ เพราะอย่าลืมนะ คุณรู้แล้วว่าเด็กอยากได้เลโก้ แต่เลโก้มีขายในช่วงเวลานั้น สองหมื่น ชุด แต่มีเด็กต้องการทั้งหมด สามแสน ชุด คุณจะบริหารของขวัญยังไงครับ คุณก็ต้องจัดการ management ก่อนซื้อกันก่อนล่วงหน้า เตรียมแพ็คของใส่ของขวัญ แล้วก็มาข้อ สาม มีกลุ่มเป้าหมายมีของขวัญแล้วคุณจะบริหารจัดการอย่างไร ภายในคืนเดียวให้มันสำเร็จ ทีนี้เราจะพลิกกลับมาเปลี่ยนจากซานต้าที่อยู่ในอุดมคติเป็นตัวบริษัทของคุณ แล้วกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กๆเนี่ยก็คือลูกค้าของคุณ ถ้าคุณต้องการจะสื่อสารให้ตรงใจกับกลุ่มเป้าหมาย คุณต้องรู้อะไรครับ คุณต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าของคุณครับ เขาเป็นใครอยู่ที่ไหน อายุเท่าไหร่ ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ข้อที่สอง คุณก็ควรจะ personalize เนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อความที่คุณเอาไปสื่อสารกับเขา ของขวัญ gift voucher ของขวัญคริสต์มาสที่คุณจะมอบให้กับลูกค้า ลูกค้าแต่ละคนก็มีความชอบที่แตกต่างกัน ถ้าคุณรวบรวมข้อมูลของเขาตั้งแต่ต้น การจะส่งของขวัญให้ตรงใจกับลูกค้าก็ไม่ใช่เรื่องยาก ในยุคปัจจุบันเราถึงใช้ข้อมูลเรียกว่า Customer Relationship Management ใช้ซอฟต์แวร์ในการรวบรวมเมื่อข้อมูลลูกค้ามีมากกว่าความทรงจำของคุณ ส่วนข้อที่สามครับ เราไม่ต้องบินไปแบบซานต้าครับ แต่เราสามารถแจกจ่ายสินค้าคูปอง Gift Voucher ไปตาม Channel ซานต้าใช้บินครับ เราใช้ส่งไปทางดิจิตอล ส่งไปทาง ไลน์ ส่งไปทาง TikTok ส่งไปทางอีเมล ส่งไปทาง เอส เอ็ม เอส ซึ่งถ้าคุณรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยสูงวัยแล้ว เขาไม่เช็คหรอก TikTok อ่ะเขาน่าจะอ่าน เอส เอ็ม เอส คุณก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งไปหาเขาในช่องทางที่เขาอ่าน ด้วย message ที่เขาน่าจะชอบ ถ้ากลุ่มเป้าหมายของคุณอยู่ใน ไลน์ คุณก็สามารถ segment กลุ่มเป้าหมายแล้วก็ broadcast ไป เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับของขวัญที่คุณคัดสรรมาแล้วอย่างถูกต้องถูกใจถูกที่และก็ถูกเวลา และนี่คือตัวอย่างของการคิดตั้งคำถามครับว่าปีหน้าเขาบอกว่า Data Driven Business มาแน่นอน เราจะเริ่มต้นด้วย Data อะไรดี คุณลองคิดว่าคุณเป็นซานต้าแล้วลูกค้าคือกลุ่มเป้าหมายเหมือนเด็กๆ คุณตั้งคำถามเลยครับว่าวันนี้ถ้าคุณยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ คุณจะเก็บข้อมูลลูกค้าได้ที่ไหน จะเก็บอย่างไร แล้วคุณค่อยคิดต่อว่าคุณจะเอาข้อมูลที่คุณเก็บได้ มาบริหารจัดการแจกจ่ายอย่างไรในปีหน้าครับ แล้วจากคลิปนี้นะครับเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้คุณเริ่มกลับมาขยายธุรกิจด้วย Data ผมฝากกด Like กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับพนักงานคนในครอบครัวคนที่คุณรักให้เขามาติดตาม realsmart Academy เพื่อเราจะได้ร่วมเติบโตไปด้วยกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ